โอเค น้ำลายมาถึงนี่เลย
เกลระวังเหยียบ เอากระดาษมาให้เกลหน่อย เกลจับกระดาษทำไม
Happy Birthday คุณแม่ชมคนสวยคนเก่งค่ะ คุณแม่คนเก่งของพี่สายฟ้าพายุและน้องเกลค่ะ ขอให้อายุยืนหมื่นหมื่นปีนะคะ อยู่ไปถึง 120 ปีเลยนะคะ ทุกคนค่ะ เรียกว่าเป็นบรรยากาศที่ฉลองนะคะ ครบรอบวันเกิดที่สุดแสนจะอบอุ่น ซึ้งประทับใจมีครบทุกรสชาติจริง ๆ ค่ะ
โอเค
แม่เป่านะ
เกลระวังเหยียบ
และบุคคลที่ MVP สุดยิ่งกว่าเจ้าของงานก็น่าจะเป็นน้องเกลของพี่ๆนี่แหละค่ะ เรียกว่าเป่าเค้กทุกก้อนแทนคุณแม่ชมไปเลยนะคะ เป็นการจัดงานวันเกิดที่อบอุ่นที่สุดเลยนะคะ แล้วก็ซึ้งด้วย เพราะว่าพี่ๆทีมงานสามแซบเนี่ยก็ได้ไปทานข้าวร่วมกับคุณแม่ชมในครั้งนี้ด้วยนะ แล้วก็มีการร้องเพลงซึ้งๆนะทำให้คุณแม่ชมนะคะ ซึ้งจนน้ำตาไหลเลยล่ะค่ะ และซึ้งเข้าไปใหญ่นะคะ กับการหอมแก้มแรงๆของป้าป้าโนดค่ะ เรียกว่าเป็นครอบครัวที่น่ารักและก็อบอุ่นตลอดเลยนะคะ
โอเค น้ำลายมาถึงนี่เลย
เกลระวังเหยียบ
เอากระดาษมาให้เกลหน่อย
เกลจับกระดาษทำไม
ใหญ่ควรค่าพอ ที่ฉันได้จากเธอ ได้รับโดยไม่ต้องขอ ได้รู้เลยไม่ต้องรอ ว่ารักคืออะไร
อะไรเกล เกลระวังเลอะมือ หนูไม่ดูหน้าตาเหลือหลา มันไม่มีแล้ว